ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับกรีนนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีสร้างช่อง YouTube กันนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้มาแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ข้อแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Google หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ ขั้นที่สองครับ กดพิมพ์ไปนะว่าสร้างช่อง YouTube นี่ เนี่ยก็จะมีเว็บ Google Help อยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่อันที่หนึ่งเลยนะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาตรงสร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่น ไปตรงข้อที่2ก็คือรายการช่องของคุณนะครับทุกคน แล้วก็เลือกเลยครับว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรในการสร้างช่อง YouTube ผมจะเริ่มเป็น Google เลย แล้วถ้าเกิดว่าเขาให้ขึ้นที่บัญชี ทุกคนสามารถเลือกบัญชีที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น อันนี้ นี่ พอเรามาอีกรอบนึงแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดใช้บัญชีนะมันก็เลยขึ้นให้อย่างนั้น สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Google ก็ไปสมัครกันก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสร้างช่องได้ก็ไปรายการช่องของคุณอีกรอบนึง ก็ไปที่ Google เหมือนเดิม อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีนะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มีบัญชีก็ขึ้นหน้านี้เลยนะครับ นี่ ไอสาระของจีนนะเนี่ยนะครับทุกคน ผมน่าจะไม่ได้ทำแล้ว ก็จริงๆแล้วผมกะจะเปลี่ยนใหม่เป็นมิวสิกแต่ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหม นี่ครับช่องทั้งหมด แล้วก็กดไปตรงสร้างช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วทุกคนก็สามารถที่จะเลือกรูปภาพของตัวเองได้เลย เอาเป็นอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอามาจากคลังภาพก็ได้ครับทุกคน จะเอาอะไรก็ได้นะทุกคน เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยเขียนชื่อ handle อะไรพวกนี้ได้เลยครับ มันก็จะเริ่มขึ้นช่องของคุณมาทุกคนเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอ แล้วก็สร้างช่องของตัวเองเพื่อที่จะหารายได้หรือว่าทำเป็นความบันเทิงอะไรก็สามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย